ท่วงท่าร่ายรำที่งดงามทรงพลัง รับกับจังหวะดนตรีเร้าใจ ขับบทกลอนในทำนองเฉพาะถิ่น ส่งเครื่องตามแบบกษัตริย์ สวมเสื้อทรงสูง อาภรณ์ถักร้อยด้วยลูกปัดหลากสี ติดปีกหางคล้ายนก ต่อเล็บยาวโค้งงอนดูโดดเด่นยามร่ายรำ นี่คือเอกลักษณ์ของโนรา นาฏยลักษณ์พื้นบ้านภาคใต้ ที่สืบทอดกันมาหลายศตวรรษ
ถูกเรียกว่าโนราเนื่องจากว่า เวลาแสดงก็ยังแต่งกายด้วย <laughs> โนราชุดลูกปัดนี่แหละครับแบบนี้นะครับอันที่สองก็จะมีทับโมงกลองปียังยังแฝงตัวอยู่ในกิจกรรมการสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้น อันที่สามขณะที่ร้องไปเนี่ยก็ยังใช้ สำเนียงภาษาถิ่นใต้ถิ่นไทยภาคใต้ อยู่ในกิจกรรมนั้นถือว่าเป็นการประยุกต์แต่ยังเห็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของความเป็นโนราปรากฏอยู่
บนเส้นทางการค้าทางทะเลเมื่อหลายร้อยปีก่อนสมัยศรีวิชัย เมืองท่าหลายแห่งในหมู่เกาะมาลายู รวมถึงดินแดนแถบนี้ คือจุดแวะพักสินค้า การเข้ามาของผู้คนได้นำพาวัฒนธรรมและศรัทธา มาผสมผสานกับความเชื่อท้องถิ่น ที่สำคัญคือวัฒนธรรมอินเดีย ซึ่งมีทั้งศาสนาพุทธและพราหมณ์ วิถีชาวบ้านปรับเปลี่ยนไป จากการเซ่นไหว้ผีที่เคยเป็นมา สู่พิธีกรรมที่ซับซ้อน กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน เชื่อว่าการแสดงโนราในพิธีกรรม น่าจะมีมาตั้งแต่นั้น
คนภาคใต้นะครับเชื่อในเรื่องของอำนาจได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บรรพบุรุษมาก่อนเพราะฉะนั้นสิ่ง สิ่งอะไรต่างๆที่เขาทำเพื่อการบูชาบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บรรพบุรุษ โดยความละเอียดประณีตโดยจิตใจที่บริสุทธิ์โดยความโดยความตั้งใจในการทำคนจะเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในกิจกรรมพิธีกรรมนั้นมากยิ่งขึ้นเมื่อโนรา ไร่รำ มีความสวยงามด้วยในขณะเดียวกันก็จะมีเรื่องของ พลังจิต พลังบารมีแล้วก็พลังเรื่องความเก่งกล้าทางด้านไสยศาสตร์นี่คือบุคลิกลักษณะของคนภาคใต้ที่ว่ามีความ เป็นนักเลงแล้วก็เป็นที่ไว้วางใจเชื่อถือยึดมั่นแล้วก็สามารถจะพึ่งพา ในเรื่องของต่างๆได้นะครับ
โนราผูกพันกับวิถีชาวใต้ ได้รับความนิยมแพร่หลายในชุมชนรอบทะเลสาบสงขลา ถือเป็นรูปแบบของละครรำที่เก่าแก่ที่สุดของไทย ไม่มีหลักฐานความเป็นมาแน่ชัด หากบอกเล่าด้วยตำนานท้องถิ่นแตกต่างกันไป เชื่อกันว่าท่ารำโนรามีจำนวน สิบสอง ท่า สืบทอดผ่านตัวบุคคลและสายเลือด เป็นภูมิรู้จากสายตระกูลโนรา สิบสอง สายในอดีต ก่อนมาแสดงเพื่อความบันเทิง โนรามีรากมาจากพิธีกรรมเซ่นไหว้วิญญาณบรรพบุรุษ และดำเนินวิถีแนบแน่นอยู่กับพระพุทธศาสนา
ถ้าเราไปดูโนราโรงครูจริงๆนะคะ โดยที่ว่าเราไม่ใช่ดูแค่ความเพลิดเพลิน แล้วเราก็หยิบเอาคำของโนราคำกลอนต่างๆ ที่เป็นภาษาท้องถิ่นใต้เนี่ยนะคะมาดู ทุกคำล้วนแล้วแต่ซ่อนปริศนาของธรรมะไว้ทั้งหมด สอนเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีหลักธรรมทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็สอนชาวบ้าน เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เขาจะไม่ค่อยมีเวลามาฟังธรรมนะคะ หรือว่าไม่มีเวลาเข้าวัด เขาอาจจะทำงานไร่งานนานะคะ ทำเกษตรกรรม แต่พอมีความบันเทิงเข้ามาเนี่ย เราสามารถจะสอดแทรกธรรมได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปนั่งสมาธิเนี่ยคงจะจะเบื่อ แต่ถ้าเกิดว่ามีความบันเทิงเข้ามา เราก็จะสอดแทรกกุศโลบายทางธรรมเข้าได้ง่ายขึ้น
ต้องใช้ว่าคนในภาคใต้ยังคงอินอยู่กับการแสดงมโนรา แม้กระทั่งเด็กเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็พบว่าลูกหลานเนี่ยค่ะเวลาที่ดนตรีโนราแบบตีขึ้น ในการที่เขาจะแสดงมโนราเด็กเล็กๆน้อยๆนะคะสองขวบสามขวบจะไปยืนอยู่หน้าเวที แล้วก็ไปเต้นด้วยแบบมันคือเด็กกับดนตรีหรือคนทั่วไปกับดนตรี นอกจากเรื่องของพิธีกรรมที่มโนราเป็นสื่อกลางในการแบบว่าเชื่อมโยง ตาหลวงกับลูกหลาน ส่วนหนึ่งคือโนรายังคงนำทำหน้าที่ของความบันเทิงได้อยู่ เพราะฉะนั้นคือมันตอบโจทย์สองอย่างมันจึงยังคงดำรงอยู่ได้
มากไปกว่าการแสดง โนรามีความหมายเพราะเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและที่พึ่งทางจิตวิญญาณ หลายชุมชนรอบทะเลสาบสงขลาสืบทอดกันมาอย่างมั่นคง เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นใต้ จนถึงวันนี้ก็ยังคงดำรงอยู่ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนไป